เรื่อยนะครับมันก็ดี ตอนนี้น่าจะโอเคแล้วล่ะ แต่ว่าของก็ยังน้อยอยู่ มันจะให้ทำอะไรเนี่ย จะให้ผมทำอะไร ไอ้ฝากเงิน จะฝากเงินทำไม เงินยังไม่ค่อยจะมีเลยนะ ตอนนี้ลูกระเบิดผมทำพังไปแล้ว ไม่ใช่ทำพังใช้ไปแล้วนะครับ ไปเลยดีไหม ไปเลยอ่ะ มันก็ได้นะเพิ่งเช้าเอง คงเจอกลางทางแล้วว่ามันไกลแล้ว เงินผมพอไหมเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ 3กองนะครับ สุดแค่นี้แล้ว ผมก็จะไปหาเงินจากพวก นักล่าพวกนี้ด้วยนะครับ เอาไว้ฉุกเฉิน ไว้ช่วย คนของเรา พอได้อยู่ พอได้อยู่ ไป เดินทางกัน มันมาว่ะ ไม่รู้เห่านะฮะ โอ้โหชุดใหญ่อะ โอเค น่าจะ พอได้อยู่ ว้าว เต็มแล้ว วิ่งดูไมโลครับ ไปดูไมโลยังอยู่ไหมนะครับ ไมโลยังอยู่ดีนะ เราต้องเจอกลางทางกันแล้วนะฮะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ คาบเกี่ยวแล้วมันก็ไกลด้วยนะฮะ เราก็พยายามที่จะมาให้ประมาณนี้แหละ เจอกันครั้งหนึ่งแล้วก็ซัดไปเลยนะครับ เจอแล้ว ประตูอยู่ไม่ไกลนะฮะ กองซินก็มาพร้อม ลุย โอเค มันมองไม่เห็นประตูสุดท้ายปะ มีโขดหิน มันมองไม่เห็นเลย ผมว่าน่าจะเป็นประตูสุดท้ายแล้วนะครับ ผมจะระเบิดมาด้วยนะ ครั้งหน้าเอาระเบิดมาด้วยนะครับ เป็นประตูสุดท้ายแล้วจ้ะจำไม่ได้เหมือนกันว่าเป็นประตูสุดท้ายจริงหรือเปล่า ผมนี่โอ้โหจำไม่ได้จริงๆนะฮะเพราะว่ามันมืดเลยมองไม่เห็นด้วยนะไม่จำไม่ได้ที่ว่าจำไม่ได้คือมันมีกี่ประตูกันแน่นะ น่าจะ3-4ประตูนะไม่เคยเกินนั้นนะครับ โอเคตอนนี้กอซินกองนี้เนี่ยผมอาจจะช่วยอะไรไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วช่วยไม่ได้จริงๆนะ ผมต้องกลับไปรอที่บ้านแล้วนะครับเดี๋ยวกินหญ้าก่อน ผมต้องกลับไปรอที่บ้านนะฮะหวังว่าพวกเขาคงรอดกลับไปนะฮะ ขอให้เป็นอย่างนั้น โอเคมาถึงแล้ว ก็รอคอยกองอัศวินนะครับเดี๋ยวเติมเชื้อไฟด้วย ระเบิดสักลูกหนึ่งนะครับ เวลามาเนี่ยก็จะ ได้ช่วยเราด้วยนะครับเติมไว้เพราะว่าเงินเยอะ2ลูกจริงไม่จำเป็นต้อง2ลูกหรอกลูกเดียวก็พอเนี่ย เดี๋ยวเราคอยพวกเขากลับมาก่อนตอนนี้ กองอัศวินมาถึง1กอง2กอง แค่2กองนะครับอีกกองหนึ่งหายไป ระหว่างทาง แล้วคนพวกนี้ก็เหลือรอดมาไม่มากนะฮะ ก็ถือว่า ยังโชคดีนะครับยังโชคดียังรอดมาได้คนที่อยู่ระหว่างทางคงเยอะนะฮะโอเคมาละ ชุดใหญ่ชุดใหญ่ผลตัวบินชุดใหญ่ เรียบร้อยหมดแล้ว แต่ยังมีการยิงอยู่ โอ้ ไปไป ไปไป ไม่ได้ยิงสรุป เรียบร้อยยังเนี่ย เรียบร้อยนะครับ มาดูกองอัศวินผมก่อน ว่าแตกไป1หรือ2แตกไป1พลธนูก็ยังขาดเยอะ เดี๋ยวเอานี้เป็นอัศวิน หาคนเพิ่มไปหนึ่งนะครับหาคนเพิ่มแล้วก็ สะสมกำลังพลนิดหนึ่งก่อนนะก่อนที่ออกเดินทางนะฮะอย่าออกไปมั่วๆเดี๋ยวไส้แตกนะครับ เงินเราก็มีแล้วเฟ้อแล้วนะฮะค่อนข้างที่เฟ้อแล้ว ไม่ดิเราต้องสร้างระเบิดก่อนโอ้ลืมเลยฮะเดี๋ยวสร้างระเบิดก่อน โอเค เราได้ระเบิดแล้ว การที่จะโจมตีประตูใหญ่นี่ฮะเงินเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ผมอ่านเงินให้อัศวินก่อน ไม่มีใครต้องการละ โอเคลุยได้ ไปเลย คนพวกนี้ก็คนที่สูญเสียนะครับไม่เป็นไรช่วยได้ช่วยนะครับ เขาอยู่ในเมืองไปก่อนไม่เสียเวลากับพวกนี้ ผมจะมุ่งหน้าไปเรื่อยๆนะครับหวังว่าคงไปถึงโน่นก่อนเย็นนะ หวังว่าคงไม่เจออุปสรรคอะไรมากมายนักนะครับ เงินผมก็มีพอให้จ้างอยู่2ครั้งนะฮะเรามาดูศักยภาพของกวางกันนะครับว่าสามารถที่หนีออกจากถ้ำได้ไหมเพราะว่าผมใช้ไอ้ตัวจำชื่อไม่ได้สักทีหนึ่งไอ้ตัว ยูนิคอร์นนั้นตัวนั้นนะครับเหมือนยูนิคอร์นนะ มันวิ่งไม่ทันมันเหนื่อยก่อนนะครับมันวิ่งช้าแล้วก็วิ่งเหนื่อยเร็วนะครับเท่อย่างเดียวนะฮะ ไมโลเริ่มเห่าว่ะ แสดงว่ามันมาแล้วผมต้องค่อยๆไป มาแล้ว โอเครอดนะฮะ รอดได้เพราะคาถาแยกเงาพันร่างผมนี่แหละ <laughs> ดีเว้ยตัวนี้ก็ดีนะฮะใช้ได้เลยนะครับเจ๋วอยู่เจ๋วอยู่ ได้เวลาออกศึกแล้ว มาดูซิว่าน้องกวางของเราจะทำได้สำเร็จหรือไม่นะฮะ โอเค ลุยกัน น่าจะโอเคแล้ว ไปช่วยน้องกวางเราจะไหวไหม อื้อหือเหนื่อยแล้วอ่ะ โอ้โห ตายตาย นิดเดียว โอ้ย ไม่ทันอ่ะ อือหือ อะไรวะ สรุปว่าไม่น่าได้นะฮะ มันออกไม่ทันนะครับ อือหือ แล้วผมจะได้เพชรจากไหนเนี่ย ฮะ ผมต้องได้เพชรจากตรงนี้อ่ะ แล้วเพชรมันไม่มีเลยอ่ะ โอ้โห นี่มาเริ่มต้นหนึ่งใหม่นะครับ จะบ้าตายจริงๆ มันไม่ไหวอ่ะ มันไม่ทนอ่ะ มันไม่ใช่อ่ะ มันเหมือนยังไม่มีสัตว์ขี่ที่เร็วอ่ะ ผมไม่ได้ไง ว่ามันไม่มีเพชรที่จะไปเอาไอ้ตัวด้วงอ่ะ ด้วงผมว่าค่อนข้างวิ่งไวและวิ่งทนนะ ผมเคยแอบเล่นมาไง แต่ผมก็ ไม่มีเพชรเพราะว่าไปเสียเพชรที่ด่าน4เยอะ แล้วเมื่อกี้เพชรก็ต้องออกมาจากด่าน4แต่เราออกมาไม่ทันอีกนะฮะกลายเป็นว่าด่าน3และด่าน4เกาะ3และเกาะ4เนี่ยฮะ ทำให้เราต้องสูญเสียกษัตริย์ไปถึง2พระองค์นะฮะเพราะว่าเราไม่สามารถที่หนีออกจากถ้ำได้เป็นการเสียสละ แบบว่าไม่ควรเกิดขึ้นเลยนะครับ เอาเป็นว่ายังไงเราก็ทำสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วกันนะฮะถึงเราจะไม่ได้ใช้ชีวิตเดียวหรือทำอะไรให้มันราบรื่นไปทั้งหมดนะฮะ ก็แสดงว่ายังดีอยู่ ผมก็จะขอจบวิดีโอนี้ไว้เพียงแค่นี้แหละนะฮะเดี๋ยวครั้งหน้าผมก็จะ สะสมกำลังพลไปเรื่อยแล้วเจอกันที่เกาะที่5เลยนะฮะไปดูความสามารถเกาะที่4ก่อนไอ้ตัว พลังชีวิตของทหาร ราชวงศ์เลยนะฮะแล้วก็ ไปที่เกาะที่5กันเกาะสุดท้ายกันนะครับ สำหรับ วิดีโอนี้นะฮะก็เพียงพอแต่เพียงแค่นี้แหละนะฮะก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกการรับชมนะฮะขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งเลยนะครับสำหรับทุกการติดตามนะฮะสุดท้ายนี้นะผมก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ